Morning ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะตีห้า เกือบตีห้ายี่สิบ วันนี้ vlog เล็กๆ จะพาทุกคนไปเห็นในมุมมองที่ไม่ใช่ห้องซ้อมและงานเต้น แต่ตอนนี้ขอเวลาไปปลุกตัวเองแป๊บหนึ่ง แล้วเจอกัน ตื่นนะทุกคน แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแต่งหน้ากันดีกว่า <laughs> ทาดาถึงที่ทำงานแล้วทุกคน คือตอนเนี้ย หลง คือไม่เคยมาแล้วคือหลงอ่ะ เข้าใจ feel ป่ะแบบ เหมือนเหมือนเด็กบ้านนอกเข้ากรุงอ่ะ แต่ตอนนี้หัวฟูมากเพราะว่านั่งวินมา แต่ตอนเนี้ยไปยังไงก่อน ฉันหลง เดี๋ยวขอเดินไปหาพี่หัวหน้า staff ก่อนแล้วเดี๋ยวเรา กลับมาอีกทีฉันว่า ฉันว่าฉันมาผิดชั้นนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวขอไปหาพี่ที่เป็น staff ก่อน
Yeah สวัสดีทุกคน ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว เก้าโมงสิบหก วันนี้นะคะ เรามีภารกิจชื่อคือนะนะ เย้ จะไปดู Ten First Fan Con น้องเต็น วันนี้เป็นวันที่สองแล้ว แล้วเดี๋ยว เราจะ เก็บภาพบรรยากาศในคอนมาฝากทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน ทุกคนเมื่อวานเราไปคอนน้องเต้นมาใช่ไหมวันแรก น่ารักมาก อยากจะตั้งกล้องถ่ายเก็บไว้ทั้งโชว์เลย เพราะว่าแบบว่า น้องแบบน่ารัก เป็นไข่ต้มที่น่าบีบมาก ทุกคนนะคะยังไม่รู้จักน้องเต้นนะคะ ลองไป search ดูน้องเต้น เอ็น ซี ที Baby Super M น่ารักมากความสามารถเยอะเก่งทุกด้าน ร้องเพลงก็เพราะ แนะนำใครไม่รู้จัก จริงๆเมื่อก่อนอ่ะเป็นคนที่ไม่ทามอยเลยนะ แล้วหน้าแห้งมาก หลังจากนั้นก็คือทามอยออกมันรู้สึกหน้ามันดีขึ้น ไปละแล้วก็มาอีกทีตอนเราสวยแล้ว แต่เจอกัน หลังจากเสื้อผ้าหน้าผมพร้อม ตาดา ว้าวแปลงร่างแล้วทุกคน แล้วก็ต่อไปก็จะไปเจอกันกับบรรยากาศในคอน แต่ตอนนี้ก็ขอตัวไปหาข้าวกินก่อน เพราะว่าหิวข้าวมากๆ
ถึงสักที แล้ววักนี้ก็จะมีเพื่อนร่วมงานด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีเอมอีกคนนึง แต่ว่าข้างในไม่รู้จะถ่ายได้ไหม แต่ขออุบอิบไปแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบสี่ เดี๋ยวจะ แพ็คของกันต่อ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบโมง เพิ่งตื่น <laughs> หน้าก็จะสดๆหน่อย ก็เดี๋ยว ไปอาบน้ำแต่งตัว เราต้องทำให้เขาก็
ถ่ายให้ถ่ายให้ ถ่ายฟู้ดให้ บอกกันดี ไป เฮ้ย คือมันหลายรอบแล้วอะเนาะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง เพิ่งตื่นนอนเลย ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ และวันนี้ก็จะไปทำภารกิจซื้อผ้าที่สำเพ็ง เจอกันที่สำเพ็งนะทุกคน เดี๋ยวมาเฉลยกันว่านี่คือคลิปของใคร
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองพอดีนะคะ ตื่นประมาณสิบเอ็ดโมงป่ะเออตอนนี้บ่ายสอง ก็นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูหนังนะคะทุกคนก็ เพราะว่าเป็นวันหยุดวันที่ไม่ไม่มีแผนต้องทำอะไรเลย แล้วก็มีหนังที่คิดว่าอยากจะดู อืม ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้จะออกไปดูหนัง แล้วก็อาจจะไปซื้อสมุดสักนิดหน่อยนะคะ ก็งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้างนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทำไมอะ
ถึงแล้วตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
บ่ายสอง
ตอนนี้บ่ายสองสี่สิบถึงแล้ว เราอยู่ที่พาหุรัตน์ตอนนี้ เดี๋ยวก็จะเดินไปสำเพ็งแล้วก็ไปดูผ้าวันนี้นะคะ
ร้านปิดยัง
ร้อนมาก
ร้านปิดยัง
น่าจะยังไม่ปิดตอนนี้
ขับรถร้อนมาก
นั่นแหละ ก็คือสวัสดีก่อนว่ามันยังไม่ได้เปิดว่าไม้ค่ะ แล้วก็ชะเอมนี่เป็นวอล์กของเราเอง ทุกคนไปเข้าร่ม
หืมน่าอ้วนมากนะ ตอนนี้ก็เข้ามาที่พาหุรัดแล้วนะทุกคน
ร้านปิดไปเยอะมาก
อือหือ
เพราะว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์ก็เลยปิดไปเยอะมาก
ใช่ และตอนนี้ฉันหน้าอ้วนมาก
ตอนนี้เดินหา
ผ้าอยู่
ผ้าที่สีแบบที่เราต้องการ
สีขาว
ดูดิทุกคนดูตรงนี้คือเราจะหาเจอไหมครับเนี่ย
หาเจอไหม ไม่รู้
โอเค
ไปดูกัน
ว้าว
น้องเต้นนะคะเรามาถึงหน้า Impact แล้ว ร้อนมากทุกคน so hot สุดๆเลย แล้วก็จะมีลูกบอลลูกโป่งน้องเต้นที่รออยู่ตรงนู้น ฮ่าฮ่าฮ่า ดูจากแดดแล้ว คิดว่าร้อนไหม so hot ก็คือไหม้ได้เลย เตรียมย่างตัวเองต่อได้เลย เห็นแดดแล้วแบบ
ตอนนี้บ่ายสามสิบสี่แล้วจบไปแล้วกับ แฟนไซยองยอง นี่นะคะ บรรยากาศข้างหน้า
ยองก่อน
ไปหาข้าวกินกันไหมคะ
นะครับบุย
บุยเจอกัน
ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าโรงหนังแล้วนะคะ เราดูรอบ สี่โมงสามสิบ เรื่องเรื่องหลานมาแล้วก็ อันนี้คือสภาพก่อนเข้าไปดู มีป๊อปคอร์นหนึ่งถัง คนวันนี้คนเยอะมากแล้วก็ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่าเหมือนเขามาดูเรื่องหลานมากันเนาะคิดว่างั้นนะ เพราะว่าเจอคนจีนเยอะมาก คิดว่ามันน่าจะเศร้านะ แต่ว่ามันน่าน่าจะเศร้าไม่มาก โอเคก็ ไป เดี๋ยวไปรอดู เจอกันอีกทีตอนหนังจบ เย้
อืมทีนี้ เจอแล้วหลังจากที่เดินมานานมากทุกคนคือร้านมันโล่งมากเลยดูแล้วตอนนี้เขาก็กำลังแบบทยอยเก็บกันแล้วอะ ไปปิดหมดทุกอย่างตอนนี้ก็ได้มาแล้วใช่ไหมแล้วก็เหลืออีก เหลืออีกอย่างหนึ่ง
ตอนนี้เรากำลังตามหาผ้าที่มีความแตกต่างกับอันแรกที่เราซื้อมา
มันต้องแบบว่า
นี่ไงนี่ไง
detail มันต้องต่างกันว้าวอันนี้คือดีมาก เดี๋ยวหาก่อน
แบบแตกต่าง
ใช
อย่างเห็นได้ชัด
่ ถูก คืออยากได้แบบ detail ที่มัน
feel ตาข่ายไหม
เออ
ตาข่ายเนาะ
ที่มัน ต่างกัน
อุ๊ย
แล้วก็
มา
เออ
เฮ้ยคือผ้านี่มันได้ เอ้ยเยอะ
เฮ้ย
เอ็ม วี ในร้านขายผ้า คือชอบมาซื้อที่นี่เพราะว่ามันมีแอร์ทุกคน ถ้าไปเดินเดินในสำเพ็งอาจจะซื้อพวกแบบว่าของมาเออพวกนั้นมาแต่งมากกว่า
ถูก accessory ต่าง
เพราะสำเพ็งมันร้อนมาก แล้วก็ลุ้นกันอีกทีนึงว่าที่สำเพ็งอ่ะร้านจะเปิดไหมด้วย
ๆอืม อืม
น่ารักมาก แล้วก็วันนี้ได้ giveaway วันนี้เราได้ giveaway มาจากหลายๆคนมาก ก็คือ lovely หลายๆคนน่ารักมากๆ แล้วก็ดีใจที่สีดำเป็นสีม่วงเพราะว่าเป็นสีที่เราชอบอยู่แล้ว โดยปกติเราเราก็ชอบสีม่วงเป็นปกติพอรู้ว่ากำลังเป็นสีม่วงก็รู้สึกเฮ้อ happy ขอบคุณสำหรับ giveaway ด้วยนะคะ ใครก็ตามที่มาแจกให้ น่ารักทุกชิ้นเลย
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามโมงห้าสิบเราอยู่ที่สำเพ็งแล้ว คือแง้นมาจากพาหุรัด แล้วก็
ใช่รถติดมาก
คือปกติอะเวลาเนี้ยสำเพ็งอะของมันจะเริ่มเก็บแล้วใช่ปะแต่ว่าตอนเนี้ย
ใช่ แต่วันนี้คือคืนผิดปกติ
คือคนคนเยอะมาก คนยังเยอะอยู่คือตกใจมาก
ใช่
พอแล้วไปละ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปซื้ออะไรอีกโอ้แดด
ตอนนี้เรากำลังรอข้าวอยู่ทุกคนเพิ่งจะได้กินข้าว
ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงสิบห้า
อย่า
ห้าโมงสิบห้าคือเพิ่งได้กิน
เพิ่งได้กินข้าวเองทุกคนคือพูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่าตอนเนี้ยคนเยอะมากทุกคนคนที่สำเพ็งคือเยอะไหม
อืม ประมาณแสนหนึ่งเหมือนเขาแบบไม่กลับบ้านกันอะ
เยอะมาก
ได้กินแล้วได้กินสักที หิวไหม
กินได้ยัง
กินได้แล้ว
เย่
ไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้หกโมงแล้วก็กำลังจะออกจากสำเพ็งกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ ไป
นาวิสเข้า สกินครับผม ว้าว
กำลังจะเข้าคอร์สแล้ว
ดูเรื่องหลานมาจบ อันนี้ออกมาพูดข้างนอกเพราะว่าข้างในเสียงดังแล้วคนเยอะมาก ก็คือ หนังดีอ่ะ ใครยังใครที่ยังไม่ได้ดูเราอยากดูอะไรที่มันแบบว่า ที่มันแบบว่าครอบครัวหน่อยๆเราว่านี่โอเคแล้วก็ดูแลคิดถึง คนแก่ที่บ้านอ่ะ เช่นแบบ ยายปู่ตาอะไรอย่างเงี้ย อืม ดีค่ะ ตอนนี้ก็ภารกิจเสร็จไปหนึ่ง จริงตอนนี้เดี๋ยวจริงๆกลับบ้านได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวว่าจะไปเดินดูของอีกสักแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ออกมารีวิว รีวิวหนัง โอเคก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปแวะซื้อของแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับห้องกัน เดี๋ยวเอาเล่มนี้ละกัน เอาเล่มด้านล่างหน่อย <laughs> ข้างบนอันนี้ไปนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน
But I keep turning back around. Baby, you are my only weakness, and it can't put me down. I can hear you calling from where you are, loving the way you wanna talk. Touch me, tease me, fill me up. Touch me, tease me. ว่า วันนี้ทั้งวันก็ได้จบลงไปแล้ว เหนื่อยมาก ขณะนี้เป็นเวลา สามทุ่มสี่สิบเอ็ดแล้ว ก็ คอนน้องเต้นวันนี้สนุกมากๆ น้องเต้นน่ารักมาก แล้วก็ คอนจบไวมากเลยวันนี้ไม่อยากให้จบเลย คือแบบ ยังไม่จุใจเลยอ่ะ อืม ก็เดี๋ยว ก็คงต้องลากันไปเท่านี้ละ เราก็จะกลับบ้านไปพักผ่อนอาบน้ำนอนละสำหรับวันนี้ Happy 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 ก็ บ๊ายบายนะ
ตอนนี้ก็ห้าทุ่มนะคะ ก็กลับมาถึงห้องก็กินข้าวทำอะไรส่วนตัวนิดนึง แล้วก็ กิจวัตรประจำวันช่วงนี้ก็จะเป็นการวาดรูป <laughs> เพราะว่าตอนช่วงช่วงนี้วาดบ่อยแล้วรู้สึกว่าสบายใจหลังวาดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเพราะฉะนั้นแล้วมีรูปวาดที่เราวาดค้างไว้ เดี๋ยววันนี้จะมาวาดรูปไปด้วยกันก่อนเข้านอนละกัน คิดว่าจะให้ได้สักรูปหนึ่งนะคะ มาดูว่าจะเสร็จกี่โมง โอเค ไปเลย อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จที่แปลว่ายังไม่ได้แบบ ตัดเส้นให้เข้มนะ ทีนี้เราตั้งใจว่าจะ ทำแก้มแดงให้ให้น้อง ติเป็นคนวาดรูปเราไม่ค่อยลงสีใช่ปะ เรา <laughs> จะลอง ใช้พู่กันนะ แล้วก็บัตรออน ประจำที่เราใช้ อันนี้ก็คือล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค แล้วหัวอันนี้มันโอเคสุดละ เห็นสีไหม ไม่รู้จะได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองแต้มแต้ม จะจะแต้มไม่เยอะอะ เฮ้ย น่ารักมากอะ ปกติอะไม่เคยลงสีเลย น่ารักจัง โอเค เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเอามาโชว์นะคะ เย้ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ น่ารักมาก ก็เป็นหนึ่งในชั่วโมงเทอราปีประจำวัน <laughs> ไม่กล้าแต้มเยอะแล้ว แล้วก็คงไม่แก้แล้วนะ อืม โอเค
อ่ะ มามา unpack กันดีกว่า ของที่ไปซื้อมาจากสำเพ็งวันนี้
นี่เลยของไร้สาระ ตาดาช่วงนี้เป็นช่วง
เริ่ม สงกรานต์จะสงกรานต์ละ
อย่า เราก็ซื้อปืนมา แล้วก็แว่น แว่นกันน้ำแล้วก็นี่ฮะ
อันนี้คือ
ซองกันน้ำ
ใช่เป็นแบบกระเป๋า
ใช่สงกรานต์นี้คือเราต้องมีนะทุกคนซองกันน้ำเนี่ยขาดไม่ได้เลยเพราะไม่งั้นอะเงินเปียกโทรศัพท์เปียก
ใช่
เราก็ได้นี้มาทุกคน นี่สาวก ต่อโลโก้เลโก้แบบเราโลโก้เลยวะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอก็ไม่มี
สาวกต่อเลโก้แบบเราอันนี้ที่เราเลือกมาเป็นน้องชิงจังใส่หมวกอันนี้
นี่ ผ้า อันนี้จะเป็นตะข่ายผ้าตะข่าย แล้วก็อันนี้ เป็นผ้าแบบทึบจริงๆอันนี้เป็นผ้าซับแต่คือสีมันถูกต้องแล้วคือแบบด้วยความที่มันผิวต้องการผ้าแบบนี้เพื่อที่จะใช้
ใช่มันแบบ เวลาเราเต้นมันจะได้แบบไม่ทื่อเกินไป
เออแล้วก็อันนี้เอาน้องคนนี้มาเสริมให้มันดูแบบเฮ้ย detail มีอะไรอ่ะอย่างเงี้ยเฮ้ยดูหน่อย แล้วเดี๋ยวจะให้ดูแบบ แบบที่จะทำ คือจริงๆร่างไว้แหละว่าประมาณนี้ประมาณนี้
เห็นไหม
เนี่ย
ซูม
คือก็จะแคปรูปใช่ปะแล้วก็แบบเออนี่นะเดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ตรงนี้ให้มันมีสีเขียวเนาะแล้วก็ตรงนี้เราก็จะแซมแซมจากเดิมชุดเดิมของเขาอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมาลง detail อีกทีนึงว่าเอ้ยควรเป็นยังไงดี
ใช่
แล้วก็รอชมนะคะ
นั่นแหละทุกคนเราเราจะไปพักผ่อนกันนิดนึง
ถูก
แล้วเดี๋ยว ตื่นเนาะ
ใช่ถ้าตื่นมาแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวดูว่าเออเวลากี่โมงแล้วเดี๋ยวมานั่งทำงานต่อเพราะว่ามันมีงานต้องทำอีก
แหม
มีงานต้องทำอีกนะเนี่ยสู้ๆนะวันวันหนึ่งนะ
ไปแล้วเจอกันตอนตื่นนะฮะ
ไปแล้ว ขอชาร์จแบตตัวเองก่อน
ว่าไป
ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนสามสิบสี่นาทีนะคะ กำลังจะเตรียมตัวไปอาบน้ำแล้วก็ เดี๋ยวนอนแหละ นอนที่แปลว่าเล่นโทรศัพท์อ่านฟิกอะไรก่อนแล้วก็ค่อยนอน ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ได้เห็น One Day with 1TRACK ของแต่ละคนไป ไม่รู้ว่าซีนไหนจะได้เอาไปใส่บ้าง แต่ก็ ฝากเอ็นดูพวกเรา One Track ด้วยนะคะ แล้วก็อืมแต่ละคนก็มีสไตล์เป็นของตัวเองเนาะ หวังว่าทุกคนจะเอ็นดูพวกเรา เท่าๆกันนะคะ ไปแล้ว จบกับ One Day with 1TRACK โดยเพนนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ยปิดไงวะ
ตอนนี้เป็นเวลาตีสอง เรากำลังจะเข้านอนกัน ใช่ไหม ใช่ไหม คือวันนี้ตอนแรกจะนั่งทำงานใช่ปะ แต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆ ก็เลยโอเค นอนกันดีกว่า นอนกันดีกว่าใช่ไหม นอนกันดีกว่าใช่ไหมครับ <laughs> โอเค เราไปนอนกันดีกว่าไปจุ๊บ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 
ไปละ บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายครับ
เราจะบอกทุกคนว่าทุกครั้งควรจะทามอยเจอไรเซอร์เพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับหน้านะคะ
กรุณาอย่าเว้นวรรคนะ
<laughs> ทุกคนควรจะทามอยเจอไรเซอร์
ปวดหัว